จุด กางเต็นท์ ผมชื่อคิโระ ต้องบินไปติดต่องานต่างประเทศราวๆ1อาทิตย์เห็นจะได้ พอเสร็จงานก็รีบบินกลับมาที่ไทยเพื่อจะมาเจอกับแฟนของผมที่ชื่อบี พอเครื่องลงผมก็เดินออกมาตามหาบี เพราะเรานัดกันไว้ว่าจะมารับกันที่สนามบิน แต่ผมก็หาบีไม่เจอ ผมจึงคิดจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อจะโทรคุยเรื่องนัดที่เราจะไปกางเต็นท์กันที่ต่างจังหวัด ผมเลยกดโทรไลน์ไปหาบี แต่บีก็ไม่รับสายผม แต่กลับส่งเป็นแชทไลน์มาแทน ระบุว่า
มาเจอกันที่นัดเลยนะ มีอะไรจะเซอร์ไพรส์
ผมก็คิดว่าบีคงเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้ผม จึงรีบตอบกลับไปว่า แล้วเจอกันนะ จากนั้นผมก็เตรียมข้าวของที่คอนโด ระหว่างที่ผมเก็บของอยู่ ก็มีเสียงไลน์ดังขึ้น ผมจึงดูว่าใครไลน์มา ก็เป็นบี เขียนมาว่า
ไม่ต้องเอาเต็นท์มานะ เขาเอามาแล้ว
ผมก็คิดว่าสบายเราสิทีนี้ แค่เตรียมข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวก็พอ หลังจากเตรียมตัวเสร็จ ผมก็ออกเดินทางไปตามที่เคยนัดกับบีไว้ ขับไปได้ครึ่งทาง ผมก็คิดว่าจะแวะซื้อของกินติดมาด้วย ผมขับรถไปจอดหน้าซุปเปอร์ของปั๊มน้ำมัน แล้วเดินเข้าไปในซุปเปอร์เพื่อเลือกซื้อของ เดินเลือกของสักพัก หางตาของผมก็เหมือนจะเห็นมีใครบางคนมานั่งอยู่บนรถของผม ผมก็เลยเหลือบตาขึ้นไปมอง เฮ้ย ผมตกใจที่เห็นเป็นผู้หญิงนั่งอยู่หน้ารถ แต่มาในสภาพที่ไม่มีหัว ผมยืนจ้องแล้วก็ขยี้ตา เพื่อที่จะตั้งใจมองอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครนั่งอยู่แล้ว ผมก็ส่ายหัวไปมา แล้วก็คิดว่าคงตาฝาด จึงเดินเลือกของต่อ จากนั้นผมก็เดินขึ้นรถ มีเสียงไลน์ดังขึ้นจึงหันไปดูข้อความ ยังเป็นข้อความของบีส่งมาต่ออีกว่า
ขับรถดีๆนะ เหลือของกินไว้ให้เราด้วยล่ะ เราหิว
ผมก็งงเล็กน้อย แล้วก็ตอบขำๆไปว่า แหม รู้ใจเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวให้กินทั้งหมดเลย ไม่ต้องห่วง แล้วก็ขับรถต่อไป เวลาผ่านไปเรื่อยๆจนท้องฟ้ามืดลง ผมก็มาหลงทางอยู่ใกล้ๆที่นัดกับบีไว้ เพราะมันมืดมาก ก็เลยคิดในใจว่า เฮ้ย ตรงไหนวะเนี่ย ผมสะดุ้งตกใจเล็กน้อย แต่ก็เป็นแค่เสียงไลน์จากบีที่ส่งมาอีกครั้ง เขียนว่า
เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงเข้ามาเลยนะ
ผมก็ค้างไปแป๊บหนึ่ง เพราะว่างงว่าทำไมบีถึงรู้ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เพราะตอนนั้นผมก็ค่อนข้างรีบแล้ว จึงตอบกลับไปว่า โห หมอดูปะเนี่ย อย่างกับรู้เลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเจอกันนะบี แล้วผมก็ขับไปตามทางที่บีบอกมา ขับเข้าไปได้ไม่ถึง5นาที ผมก็เห็นแสงไฟจากเต็นท์มาอยู่ไกลๆ ก็รู้ตัวแล้วว่าใกล้จะถึงแล้ว เป็นที่พักที่ตั้งอยู่ห่างจากริมน้ำไม่มาก มีความเงียบสงบ แต่ผมมองไปทางไหนก็ดันไม่เจอบี ก็เลยจะเดินไปที่เต็นท์ เพราะเห็นเหมือนมีเงาคนนอนอยู่ แต่จังหวะที่ผมกำลังจะเดินไป ก็มีมือมาปิดตาผม
ทายซิใครเอ่ย
ผมก็รู้ตัวแล้วว่าบีแกล้งหยอกผม ก็เลยตอบกลับไปว่าบีหนึ่งคนสวยคนเดิมใช่ไหม
โห ไม่สนุกเลยอะทายถูกง่ายจัง
แล้วผมก็บอกว่าขอขนของเก็บในเต็นท์ก่อน แต่บีจับมือผมและพูดขึ้นมาว่า
อย่าพึ่งเลย มาเหนื่อยๆไปนั่งรอตรงกองไฟเถอะ เดี๋ยวบีเก็บให้
ผมก็งงๆ แต่ด้วยความเหนื่อยล้าก็เลยยอมเดินไปนั่งรอที่กองไฟ บีก็เดินไปขนกระเป๋าของผมเข้าไปในเต็นท์ ผมนั่งมองวิวดาวสะท้อนกับพื้นน้ำด้วยความเพลิดเพลิน เพราะว่ามันสวยงามมากๆเลยแหละครับ แต่ก็อดเกรงใจบีไม่ได้ ผมก็เลยหันไปมองทางเต็นท์ เฮ้ย ภาพที่ผมเห็นคือในเต็นท์ไม่มีเงาของบี แต่เงาที่นอนอยู่ตอนแรกดันไม่ขยับตัวเลย คือมันเป็นภาพที่ไม่น่าจะปกติ เพราะว่าถ้าเป็นคนเก็บของในเต็นท์จะต้องมีเงาคนที่กำลังก้มๆเงยๆอยู่ แต่สิ่งที่ผมเห็นดันว่างเปล่า ผมก็เลยจะลุกขึ้นเพื่อจะเดินไปทางเต็นท์ แต่ยังเดินไปไม่ถึง
ไปไหนอะคิโระ
เป็นเสียงบีเรียกผมจากข้างหลัง ผมก็ยืนทื่อไปแป๊บหนึ่ง เพราะว่าตะกี้บียังเก็บของอยู่ ผมจึงตัดสินใจหันหลังกลับไป เห็นเป็นบีนั่งอยู่ที่กองไฟแล้ว อ้าวบี มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่ทันรู้ตัวเลยนะเนี่ย
ก็เขาเก็บของเสร็จตั้งนานแล้วอะคิโร่มัวแต่เหม่อมองฟ้าอยู่นั่นแหละ
ผมก็เลยเดินกลับไปหาบี แล้วก็นั่งลง พูดคุยกับบี ถามสารทุกข์สุขดิบกันไปเรื่อยๆ คุยกันไปกันมา เวลาก็ล่วงเลยมานานหลายชั่วโมง จนเริ่มจะดึกๆ บีก็ถามขึ้นว่า
ง่วงแล้วเหรอ
เออ ดึกแล้วอ่ะ ขับรถมาไกลด้วยอ่ะ ขอพักก่อนได้เปล่า พรุ่งนี้จะได้ขับพาสาวสวยเที่ยวไง
เฮ้ย อย่าเพิ่งนอนดิ อยู่คุยกับเราต่ออีกหน่อยได้ไหม
แต่ผมก็ง่วงไม่ค่อยจะไหวจริงๆ ก็เลยตอบกลับด้วยการส่ายหน้าแบบอ่อนๆ แล้วก็ลุกขึ้นเพื่อที่จะเดินกลับไปที่เต็นท์
ถ้าเราตาย คิโร่จะรักเราไหม
ผมที่กำลังตั้งใจจะเดินกลับไปที่เต็นท์ พอได้ยินคำถามนี้ก็ยืนนิ่งไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ต้องยอมหันหลังกลับไปเพื่อจะนั่งลงคุยกับบีต่อ เป็นอะไรอ่ะ ทำไมถามแบบนั้นน่ะ
ก็ตอบเรามาสิ
ที่ลงเครื่องปุ๊บแล้วก็ขับมาหาถึงนี่เนี่ยยังพิสูจน์ไม่ได้อีกหรอ
ยัง
บีตอบคำนี้ด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนได้กลิ่นอะไรเหม็นๆขึ้นมาในจังหวะนั้น แล้วเราต้องทำอะไรให้บีอีกอ่ะ
แค่คุยอยู่กับเราคืนนี้ก็พอแล้ว
ผมก็คิดในใจว่าบีแปลกๆไป ไอ้ผมเองก็เหนื่อยจริงๆนะครับ เพราะต้องลงจากสนามบินแล้วขับรถรวดเดียวมาต่างจังหวัดในวันเดียวกัน แต่ผมก็รักและก็แคร์บีมากๆ จึงยอมนั่งคุยกับบีต่อ ก็ได้ก็ได้ แล้วจะคุยอะไรอีกอะ
เรื่องเมื่อตอนเราเจอกันก็ได้
หลังจากนั้นผมก็นั่งคุยกับบีจนตัวผมเองทนไม่ได้ เผลอหลับไปตอนไหนก็จำไม่ได้เลยล่ะครับ ไม่นานผมก็รู้สึกตัว แล้วลุกขึ้นมานั่งอีกครั้ง ด้วยความสลึมสลือ ผมก็มองไปทางเต็นท์ก่อน ก็ยังเห็นเป็นเงาคนคนเดิมนอนอยู่ ในใจก็คิดว่าบีอาจจะไปนอนแล้วก็ได้ ผมก็เลยสาดส่องสายตาไปทั่วๆกองไฟ หันกลับไปอีกที เฮ้ย เชี่ย สิ่งที่ผมเห็นเป็นผู้หญิงไม่มีหัวมานั่งอยู่ตรงข้ามกับผม ผมตกใจมากจึงลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่อยู่ๆร่างกายที่น่าจะเหนื่อยล้าอย่างมากก็วูบลงทรุดกับพื้น
เป็นอะไรไหมคิโร่
เป็นเสียงบีถามถึงอาการของผม ผมก็เลยเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง เฮ้ย ก็เห็นเป็นผู้หญิงหัวขาดคนเดิม ผมที่ตอนนี้สติแตกจึงคิดอะไรไม่ออกนอกจากวิ่งไปทางเต็นท์แล้วตะโกนเรียกบี บี บี บีออกมาหน่อย ผมเจออะไรไม่รู้ ผมที่วิ่งไปจนถึงหน้าเต็นท์แล้วตัดสินใจเปิดเต็นท์อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ผมเห็นต้องทำให้ผมถอยหลังผงะจากเต็นท์ ด้วยกลิ่นเหม็นที่กระแทกออกมา ผมเอามือปิดจมูก แล้วก็พยายามเพ่งมองเข้าไปในเต็นท์ ปรากฏเป็นร่างเปลือยเปล่าของบีที่หัวขาด กระเด็นไปอยู่คนละทิศละทาง พร้อมกับเลือดที่สาดกระจายไปทั่วเต็นท์
เรารักคิโระนะ
เป็นเสียงกระซิบที่ผมได้ยินหลังจากที่ไม่ได้เห็นวิญญาณของบีอีก ผมที่รวบรวมสติกลับมาได้ ก็โทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาดูสถานที่เกิดเหตุ แล้วเล่าไปตามความจริงที่ผมเจอ แต่สิ่งที่เป็นหลักฐานแชทไลน์ก่อนหน้านี้ กลับหายไปไม่มีอยู่อีกแล้ว ตำรวจตามสืบไปจนเจอตัวชายโรคจิต ไล่ฆ่าข่มขืนแล้วฆ่าผู้หญิงไปหลายรายแล้วในช่วงนี้ ซึ่งบีก็เป็นหนึ่งในผู้โชคร้ายนั้น ซึ่งเธอก็เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่คิดจะเซอร์ไพรส์แฟนด้วยการมากางเต็นท์รอที่นี่ แต่กลับต้องเจอเรื่องที่โหดร้ายแบบนี้ แต่อย่างน้อยผมก็มีโอกาสได้คุยกับเธอก่อนที่จะจากกันจริงๆ ถึงจะเป็นแค่วิญญาณเท่านั้น แต่ว่าถ้าเลือกได้ ผมก็ไม่อยากให้เราได้จากกันแบบนี้เลย